สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนะครับ ช่อง หวยเด็ดงวดนี้อเสือสั่งฟ้านะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ มาแล้วนะครับ ชุดเน้นเสือสั่งฟ้า ชุดเน้นเสือสั่งฟ้า 16 ธันวาคม 2564 นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคครับ ชุดเน้นเสือสั่งฟ้า ก็เข้าไปที่ 58 นะครับ 58 ตรงๆเม็ดเดียว 58 ชุดเน้นเสือสั่งฟ้านะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ รัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ชุดเต็มเสือสั่งฟ้า เด่น 5 เด่น 7 เด่น 5 เด่น 7 ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ มีชุดเต็มก็ต้องมีชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเสือสั่งฟ้า 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ชุดเน้นก็ตามนี้เลยนะครับ เลข 3 ตัวก็ 859 857 ชุดเน้นก็ 3 หางนะครับ เลข 2 ตัว 59 57 47 59 57 47 เม็ดเดียวก็ 59 นะครับ เม็ดเดียวก็จัดไปที่ 59 นะครับ ขอให้เฮงปังๆนะครับ งวดเก่าไปงวดใหม่มา งวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับใครที่ติดตาม แนวทางของเสือสั่งฟ้านะครับ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับ ดูคลิปแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ